กราบสวัสดี พี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับสวัสดียามเย็นครับผมครับ วันนี้เรามาเจอกัน วันที่ 28 กันยายนนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวลาวกันครับผมครับ สูตร2ตัวมา1ตัวนะครับ 78 89 56 90 สายรูด 90 นะครับ สายรูด 90 ครับผมครับ วายวนเวียนรูปเรายามห่างไกล <coughs> เด่น 8 เด่น 9 ครับผม เป็นการคำนวณ ตามคณิตศาสตร์ เป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นเพียงการคำนวณคณิตศาสตร์ ตามสถิติของตัวเลขนะครับ ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ สูตร2ตัวมาตัว 8 กับ 1 ชนที่ 8 ชนที่ 8 ตามสูตรต้องฟัน 8 นะครับแต่ไม่ฟันนะครับไม่ฟัน ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผมครับ สายรูด 90รูด 90 อีกสูตรหนึ่ง รูด 89 ก็ชนที่ 9 อีก เด่น 89 89 มา 1 ตัว ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ดูเพื่อความบันเทิงครับผมครับ 890 มี3ตัวแค่นี้เหรอ8 0 9 0 8 9 อันนี้คือเอาตัวเด่นมารวมกันนะครับ สายรูด ก็ได้แค่ 890 ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ตามสูตรนี่เม็ดเดียว ก็ 80 แต่9ก็เด่น90เลข6ตัวเนี่ยจับวิน นะครับ0 5 6 7 8 9ถ้ารวมสูตรก็0 1 5 6 7 8 9ผมว่าจะวิน3ตัวดูเล่นๆอยู่นะครับ เลข7ตัวกำลังดี วินเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงนะครับ ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ ฝากกดติดตามนะครับช่องสัญญาไก่ย่างนะครับผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องนะครับผม ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในด้วยครับพุ่นแล้ว <laughs> คือตอนนี้ผมออกบูธที่ หน้าที่ว่าการอำเภอบ้านบึงนะครับ สั่งพันอ้อยมาแล้วครับผมครับสั่งพันอ้อยมาแล้วให้ พี่เขยเพาะไว้นะฮะ กลับไปนี่ก็จะรอเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะลงอ้อยเต็มรูปแบบนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ คือผมจะทำน้ำอ้อยคั้นน้ำนะครับ อ้อยคั้นน้ำ พันธุ์สุพรรณบุรี50นะครับ จะทำเต็มรูปแบบจะผมไม่จะยังกำลังเดียวไม่ใช้ ผมมีแนวคิด ว่าผมต้องทำเกษตรอินทรีย์นะฮะ ด้วยการปลูกอ้อยคั้นน้ำปลูกเองขายเองเป็นอาชีพเสริมสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ เอาไปถึงไหนแล้วเอาวินให้พี่น้องดูเล่นๆขำๆก่อน0 5 0 6 0 7 0 8 0 9ตามสูตรนะครับเนาะ5 6 5 7 5 8 5 9วินป่านมืออาชีพรถ เอายอมบ่ได้ <laughs> ขาด2ตัว59 67 68 69ตามสูตรก็นี่ แค่นี้ครับตามสูตร ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องนะครับผม ช่วยกด Subscribe นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ที่จะทำคลิปใหม่ๆ หาข้อมูลดีๆ มาฝากพี่น้องนะครับเนาะ โปรดติดตามนะครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ ผมสิปลูกอ้อยคั้นน้ำ สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับ คนที่มีงานอยู่แล้วก็ทำเป็นอาชีพเสริมคนที่เพิ่งตกงาน ซึ่งปีนี้ผมรู้จักเพื่อนๆพี่น้องหลายๆคนเพิ่งตกงานนะครับเพิ่งตกงาน ผมชวนว่าปะปลูกอ้อยคั้นน้ำ คันบ่มีหม้องขายเอามาขายให้ผม ผมคั้นขายที่ร้านน่ะ2 สาขาแทบไม่พอขาย คือผมเคยทำมาแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ทำจริงจังนะฮะ ผมจะทำจริงๆจังๆเนี่ย อ้อยคำนวณคือผมไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งคณิตนะฮะ ผมอยากจะพูดว่าผมคำนวณตัวเลขออกมาเป๊ะๆ อ้อยกอหนึ่งมี10 ลำถึง15 ลำ ถ้าคั้นขายเองลำละ30 บาท ถ้า100 กอเป็นเงินตั้งหลายหมื่น ก็ต้องใช้เวลาแต่การปลูกอ้อยคั้นน้ำนี่นะฮะ ปลูกได้หลายเดือน พูดผิดพูดใหม่ ปลูกครั้งเดียวอยู่ได้อย่างน้อย3 ปีนะฮะ ถ้าเราดูแลดีๆได้ 4-5 ปีฮะ ฝากกดติดตามนะครับเนาะ สัญญาไก่ย่างครับผมครับ ช่องสัญญาไก่ย่างครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์กับขอบพระคุณพี่น้องที่มาติดตามนะครับเนาะกับขอบพระคุณหลายๆครับผมครับ